สวัสดียามแลงๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับหกโมงหกโมงแล้วครับเนี่ย ตะเวนกำลังตกดินครับ แล้วก็สิมายามกุ้ง ใส่ไว้ นะครับพาชมบรรยากาศก่อน บรรยากาศงามๆครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่ากุ้งเฮาสิได้บ่ นี่ครับบรรยากาศบ่อกุ้งเฮาครับดักไว้ เรียกกันทราบลาบอยู่ สิเป็นจังใด โอ้ยนี่บ่แม่นหักอีหรอบ่ ติดบ่น้อพี่น้องเลย ก็พอได้อยู่ครับ อืม ติดบ่ค่อยหลายครับ เก็บ ไม้นี่กุ้งโตบ่ค่อยใหญ่หรอกครับเพราะว่าใส่ใหญ่บ่ทัน ตัวใหญ่ดักไปรอบแรก นั่นที่หมดแล้วครับแล้วเด็ด กุ้งฝอยน้อยๆก็ยังติดอยู่ครับ โอ้ยไปละ ว่าเป็นตะหมานบ่ โอ้ พอได้อยู่ครับ เก็บเหล็กผสมหน่อยเอา เอาเดี๋ยวเก็บ หลังนี่บ่ได้มัดทุน คือจังลึกแท้ มีบ่ บ่เข้าบ่ โอ้ พอได้พอได้ เก็บคือเก่าล่ะครับบาท โอ้พี่น้องบรรยากาศคือจังลมฝนสิมาครับ นี่ ลมมาแล้วลมมาแล้ว คือจังฝนสิเข้ามาแล้วล่ะ โอ้เดี๋ยวต้องฟ้าวเก็บก่อน วันน่ะเสียงลมเลย โอ้ย เว้ยอันนี้ก็เบี้ยวเล่งแงงอยู่ ห่วย คัก อืมอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ติดบ่หลายเดี๋ยวโอ้โห ลม ว่าเข่าหลังนี่บ่ค่อยเข่าปานใด ลมมาแห้งพูดน่ะ ใบไม้เต็ม ใบมะขามเทศ เต็มบ่อเลยครับ เออ คักเถอะ เดี๋ยวต้องฝ้าวเก็บก่อน โอ้ย เดี๋ยวบ่ทัน ฝนสิมาก่อน ได้ทั้งนี้ โอ้ คืออยู่คืออยู่ เก็บเล็กผสมน้อย เอาเอาเก็บใส่นี่ก่อน ลมแห้งละสาบลาบเลี้ยงกันสาบลาบ โอ้ย ตกมันยัง เดี๋ยวฝ้าวตกเด้อฝน เดี๋ยวเก็บ กุ้งก่อน เห็นจังได อืมเออทางนี้คืออยู่ พอได้อยู่ทางนี้ ใจเย็นๆเด้อฝน ฝนอะกิ่งไม้เทิงอะสิหักบ่ล่ะปะ เออเบิ่งลอยอ่องลอง ใบไม้ลาย อืม อืมอืม เออปัดออกก่อน เออเป็นจังได คือบ่ คือบ่ อืม นิดหน่อยนิดหน่อย สะสม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิหมดแล้ว เหลืออีก สี่ห้าหลัง วางติดกันนั่นแหละครับ แต่ว่ากุ้งใหญ่บ่มีกุ้งมีแต่กุ้งฝอย มันก็เลย เบิ่งน้อย ใส่งามๆอยู่ อือ อึบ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  เป็นไรคือบ่ ว้า พอได้พอได้ โอ้ย หมื่นหมื่น โอ้ย อะไร เห็นบ่ ใบใหม่มันหลายครับ เด้อพี่น้องโอ้ย ติดแกะยาก โอ้ยใบใหม่เข้าเต็มแล้วมั้งเนี่ย กุ้งติดหน่อยนึงใบใหม่เข้าแล้ว เสียงฟ้าห้องแล้ว ลมแห้ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งล้มเลย ใจเย็นใจเย็นเด้อ เอ้ย มา ทีละนิดทีละหน่อยผสมกันเอา อืม ใส่สิหมดแล้ว อืม ว้าย เอาน้ำออกก่อน ได้ละ คือบ่ เอาพอได้พอได้พอได้ เสียงฝ่าห้องอึมฮึมฮึมฮึมแล้วพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายแล้วครับต้องหนีฝนก่อน เสียงลมฝน โอ้ยพี่น้อง เป็นไดโอ้อันนี้ก็พอได้อยู่ อ๋ออันนี้ไม่ ต้องใส่ไม้ขัดมันหัก เดี๋ยวก็อยากเก็บก่อนครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเขา น่าจะได้อยู่โลนึงเนี่ย แต่ว่ากุ้งมันตัวน้อยครับกุ้งมันถ้าตัวใหญ่ได้หลายกว่านี้อยู่ครับนี่ นี่ตัวน้อย เอาเดี๋ยวฝนสิมาแล้ว ขอตัวไปก่อนด้วยครับ สวัสดีครับพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้า